บทสรุปทุกอย่าง สาวไทย พลาดแชมป์วอลเลย์บอล ซี วี ลีก สองพันยี่สิบห้า สัปดาห์สอง การแข่งขันวอลเลย์บอลหญิง ซี วี ลีก สองพันยี่สิบห้า ซี วี ลีก สองพันยี่สิบห้า สัปดาห์สองที่นินบินยิมเนเซียม จังหวัดนินบินประเทศเวียดนามปิดฉากลงเรียบร้อย โดยทัพนักตบลูกยางสาวไทย พลาดคว้าแชมป์ในสนามนี้หลังจากที่แพ้ให้กับเวียดนามในเกมนัดสุดท้าย สองถึงสาม เซตอย่างน่าเสียดายทั้งที่เป็นฝ่ายออกนำก่อน สองถึงศูนย์ เซต จากความผิดหวังในครั้งนี้ทำให้เวียดนามสร้างประวัติศาสตร์ปลดล็อกทีมสาวไทยพร้อมทั้งคว้าแชมป์ ซี วี ลีกได้เป็นสมัยแรกในประวัติศาสตร์ชาติทันทีนับตั้งแต่จัดการแข่งขันครั้งแรกเมื่อปี สองพันสิบเก้า รางวัลนักกีฬายอดเยี่ยมในตำแหน่งต่างๆ นักกีฬายอดเยี่ยม เอ็ม วี พี เหงียนทีบิกตะเวียน เวียดนาม หัวเสายอดเยี่ยม ชัชชุออนโมกศรี ไทย วิทินูกวิน เวียดนาม บอลเร็วยอดเยี่ยม วิมลรัตนพันธ์ ไทย เจนทีบิกทวี เวียดนาม ตัวรับอิสระยอดเยี่ยม อิลิเซตจัสตินจาซาเรโน ฟิลิปปินส์ เซตยอดเยี่ยม พรพันธ์เกิดปราด ไทย บี้หลังยอดเยี่ยม เหงียนทีบิกตะเวียน เวียดนาม สรุปอันดับการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิง ซี วี ลีก สองพันยี่สิบห้า สัปดาห์แรก หนึ่ง เวียดนาม แชมป์ สอง ไทย รองแชมป์ สาม ฟิลิปปินส์ อันดับ สาม สี่ อินโดนีเซีย